สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวคือเก่าพี่น้องครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้องครับ นี่ได้เป็นเส้นมาม่าพี่น้องอะ มาเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย นี่น่องไก่ตีนไก่นะครับ นะครับ มามากินนำกันมาแซ่บๆพี่น้อง อ่า นี่เป็นเส้นมาม่าพี่น้องครับ ได้เปิดเข้ามาเห็นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แหน่พี่น้องครับ กับข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองพี่น้อง พอดีเฮ็ดงานมาแต่แล้ว มาม่าสองก้อน อืมแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ คำแรกแหงหมาน สองห่อก็สิบ่หลายคำดอกติ น่องไก่ครับ โอเค หมดเกลี้ยง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ